คลิปนี้เราจะมาบอกสูตรโกงกับคุณในการทำคลิป YouTube Short 100 คลิปภายใน 10 นาที ด้วย ChatGPT แล้วก็ตัว Canva แต่ที่จริงนะครับสามารถทำได้มากกว่า 100 คลิปด้วยนะครับ แต่ทาง YouTube ครับก็ maximum ได้แค่เพียง 100 คลิปต่อวันเท่านั้นครับ คุณสามารถทำวิธีการนี้นะครับต่อยอดไปใน TikTok หรือว่าตัว Reel ของ Facebook Instagram ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าทุก step ครับสำคัญหมดเลยครับ อย่างนั้นนะครับ คุณต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบครับ ไม่งั้นคุณจะทำไม่เป็นแน่นอน โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
คุณก็สามารถเป็นผู้สนับสนุนเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกับ Logic G Solution กันนะครับ
เริ่มแรกนะครับให้เราเข้า ChatGPT ครับ จากนั้นครับเราจะใช้โมเดล 3.5 นะครับ แต่ใครนะครับที่ต้องการ 4.0 นะครับ แบบเสียตังก็ดีกว่าครับ เพราะว่าเราสามารถคำสั่งนะครับได้ซับซ้อนมากขึ้นครับ ตรงนี้ครับ 3.5 เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะครับ โอเค เริ่มแรกครับ เราก็จะให้ตัว ChatGPT ครับ เป็น Content Creator ครับที่ทำ YouTube Short ครับ โดยเราจะทำให้เขานะครับ ตั้งคำคมครับ แต่งคำคมขึ้นมานะครับ แล้วแบ่งข้อความเป็น 2 ส่วนครับ จากนั้นเอาข้อความครับลงตารางครับ โดยเรานะครับจะให้เขานะครับแบ่งประเภทด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่า ChatGPT ครับ ทำได้ ไม่ 100% นะครับ เพราะว่ามันเป็น 3.5 ไง มันก็จะมีคำคมมาให้นะครับ แบ่งเป็น 2 ส่วน แต่ตรงนี้ครับมันยาวเกินไปครับ เราก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องการนะครับ ให้คุณทำเป็นตาราง แล้วก็บอกประเภทด้วยนะครับตรงนี้ครับพอสั่งคำสั่งที่2นะครับ มันก็แยกประเภทมาให้ครับ แบบคำคมนะครับ มาให้ด้วยนั่นเองครับ จากนั้นครับเราก็เริ่มเลยว่าเราจะขอแบบนี้ที่ไม่ซ้ำกันครับ อีก 30 ข้อครับ ที่จริงครับเราสามารถขอได้เยอะๆนะครับ แต่ว่าตัว ChatGPT ครับ จะ ทำให้เรานะครับได้ทีละ 10 หรือ 20 เท่านั้นครับ ตรงนี้ครับที่เห็นเป็น 30 นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รูปแบบตารางนั่นเองครับ ตรงนี้เราปรับให้เขาทำเป็นรูปแบบตารางครับ แต่จะเห็นได้ว่านะครับคำคมบางอันนะครับ ที่เป็นส่วนที่ 2 จะไม่มีนะครับ เราก็ต้องเรียนให้สอนเขาครับว่าเฮ้ยเราต้องการนะครับคำคมทั้ง2ส่วนเลยนะครับ โดยแบ่งข้อความนะครับ ข้อความให้มัน ดูเหมาะสมนะครับ ว่าไอ้คำคมส่วนที่1นะครับ เชื่อมต่อให้มันน่าค้นหามารอให้คนฟังนะครับ ตั้งใจฟังคำคมในส่วนที่2ต่อนั่นเองครับ คลิปเรานะครับ เราจะได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ว่าผมทำตัวประเภทนะครับคำคมอะไรเรียบร้อย จากนั้นครับ เรา Copy ตารางครับ 100 นะครับคอนเทนต์นะครับที่เราได้จาก ChatGPT มาครับ เข้ามาใน Excel นะครับ เราก็ทำการปรับครับ ตัวไปนะครับ ก็ทำการ replace นะครับ แล้วก็แบ่งคอลัมน์อะไรให้เรียบร้อยครับ ตัดเว้นวรรคหัวท้ายออกให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะได้ตารางที่นำไปใช้งานนะครับ ผ่านตัว Canva ต่อแล้วนั่นเองครับอันนี้ผ่านไปแบบแป๊บๆนะครับ 3 นาทีครับ เราได้ตัวคอนเทนต์ 100 คอนเทนต์เรียบร้อยเลยครับ
จากนั้นครับให้เราทำการเข้าแอป Canva นะครับบน PC นะหรือบนโน้ตบุ๊กของเราก็ได้นะครับ ให้เราเลือกเทมเพลตที่เป็นวิดีโอครับเพื่อที่เราจะ Export ออกมาเป็นวิดีโอได้ง่ายนั่นเอง จากนั้นครับให้เราทำการเลือกเทมเพลตนะครับโดยใช้ keyword ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ความรักอะไรอย่างนี้ฮะตรงนี้ผมก็ทำการเลือก keyword นะครับรูปนี้เลยครับเป็นเทมเพลต แล้วก็ดูนะครับเรื่องตัวอักษรนะครับ ก็ต้องให้เข้ากับ เรื่องคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ตรงนี้ครับควรปรับตัวอักษรนะครับ ให้มันชัดเจน แล้วก็ปรับวิดีโอครับ เลือกวิดีโอออกมาให้มีความยาวครับ อย่างน้อยนะครับ8ถึง15 วินาทีครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราทำให้ผู้ชมนะครับ ดูคลิปเราได้นานขึ้นนะครับ YouTube ครับก็จะทำการดันนะครับ มากขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นให้เราทำการ Copy ครับ ข้อความนะครับตรงนี้เป็น 3 Copy ครับ โดยตัวข้อความข้างล่างนะครับ ผมก็จะ พิมพ์นะครับคำว่า Logic G Broadcast นั่นเองก็คือช่องที่ผมลองเล่นอะไรต่างๆนะครับ เทคนิคต่างๆ พวกนี้ครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ครับ ช่องบนครับ ผมจะเป็นพวกประเภทนะครับ ว่าประเภทคลิปนี้นะครับ เป็นประเภทอะไรครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับ ตัวคำคมครับ ผมก็จะแยกเป็น 2 อันอีกทีหนึ่งนะ ให้ทำการ Copy ครับ เป็นส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 โอเค เราก็ได้คำคม 2 ส่วนครับ เราก็จะมาจัดหน้ากระดาษกันนะครับ โอเค เราทำซ้ำอีกอันหนึ่งเป็นคำคมส่วนที่ 2 ครับ เลื่อนลงมาหน่อยครับ เพราะอะไรที่ต้องเลื่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อครับ โอเค เราได้มาแล้วคำคมส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 นะครับ จากนั้นครับ ให้เราทำการแสดงเวลาครับ โอเค ให้เรานะครับเลือกแสดงเวลาครับคำคมส่วนที่ 1 นะครับ ให้ผู้ฟังนะครับ สามารถเข้ามาฟังแล้วก็อ่านมันได้ครับ โดย ก็ต้องไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ ส่วนคำคมส่วนที่ 2 ครับ ผมปรับเวลานะครับ ให้มันต่อจากคำคมส่วนที่ 1 ครับลองเล่นดูครับเป็นอย่างนี้เลยฮะคำคมส่วนที่ 1 หายไปคำคมส่วนที่ 2 เพิ่มเข้ามาครับ โดยนะครับคำคมส่วนที่2นะครับ ผมจะใช้ทริคนะครับในการ ให้ระยะเวลามันสั้นๆนะครับ เพื่อที่อาจจะให้คนอ่านไม่ทันนะครับ แต่มันน่าสนใจครับ ดังนั้นครับ มันก็จะ replay เล่นซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ถือว่าคนดูนะครับ ก็จะทำให้คนดูดูคลิปจบ 1 รอบนั่นเองครับ เป็นอย่างน้อย ต่อมาครับ จะเป็นส่วนที่ผมบอกว่าเป็นสูตรโกงนั่นเองครับ ให้เราไปที่เมนูแอปพลิเคชันครับ ตัวแอปนะ เลื่อนลงมาครับ กดสร้างเป็นจำนวนมากครับ ไอคอนตัวนี้นะ แล้วก็กดป้อนข้อมูลนะครับ ด้วยตนเองนั่นเอง จากนั้นครับให้เราทำการเปิดข้อมูลนะครับ ที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ ทั้ง 100 นะครับคอนเทนต์แต่ผมนะครับ จะบอก trick อีกอย่างหนึ่งก็คือผมนะครับ จะทำการ Copy มาไม่ครบ100คอนเทนต์หรอกครับ เพราะว่าผมจะทำการเปลี่ยนวิดีโอไปครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะทำประมาณสัก 10 หรือ 20 ตัวข้อความนะครับตรงนี้ก็ Copy วางลงมาครับ แล้วก็ Replace ลงไปกดโอเคนะครับ เสร็จสิ้น จากนั้นครับ ให้เรานะครับทำการเลือกข้อความครับ คลิกขวาครับ เชื่อมโยงข้อมูลครับตรงนี้ก็เป็นประเภทข้อความนะครับ แล้วก็เป็นข้อความส่วนที่1ครับ คลิกขวาครับ เชื่อมโยงข้อมูลครับ เป็นข้อความส่วนที่2ครับ ตรงนี้ดูตามไม่ทันเลยนะครับ ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือเราก็จะมีการใช้นะครับ ข้อความเรียบร้อยแล้วนั่นเองทั้ง3ข้อความที่เราเตรียมไว้นะครับ เรากดดำเนินการต่อไปครับ แล้วก็กดนะครับ ให้มันสร้างนะครับ ทั้ง 14 หน้านี้เลยครับ ตรงนี้เป็นชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมทำขึ้นมา พอเราสร้างเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับ ตัว Canva มันจะทำการทำซ้ำนะครับ ข้อมูลต่างๆครับ ที่เรา replace ลงไปครับ ตัว 14 ข้อความเนี่ย เป็นตัวชีตงานอย่างนี้เลยครับนะทำให้เราได้นะครับ ตัวสไลด์ต่างๆ ทั้ง 14 หน้าครับ จากนั้นครับ ส่วนสำคัญครับ ให้กดดาวน์โหลดครับ แล้วให้เราเลือกเป็น MP4 และติ๊กตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์แยกนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยครับ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์แยกครับ เราก็สามารถเลือกคุณภาพของวิดีโอได้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ อย่าลืมนะครับว่าสำคัญมากครับ ให้ติ๊กว่าดาวน์โหลดเป็นวิดีโอแยกกันนะครับ โอเค ตรงนี้ครับเราก็ทำการดาวน์โหลดครับ เราก็ได้วิดีโอมาทั้ง 14 ไฟล์นะครับ พร้อมกันนั่นเอง ซึ่งผมก็จะทำซ้ำอย่างนี้ครับ เรื่อยๆครับ แต่บางอันผมก็ทำเป็นร้อยเลยนะครับ ก็มีเหมือนกันครับ โอเค ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับในส่วนของเพลงครับ เราสามารถเลือกเพลงจากตัว Canva ก็ได้นะครับ หรือว่าตอนที่เราอัปโหลดครับ เราก็สามารถใช้เพลงนะครับบน YouTube ได้เหมือนกันครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ยิ่งเพลงฮิตเพลงดังนะครับ ก็สามารถเรียกยอดวิวได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะเป็นการฟีดมาเจอคลิปของเรานั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสูตรโกงการทำคลิป YouTube Short 100 คลิป ภายใน 10 นาทีกันต้องบอกเลยว่าไม่ยากถูกไหมครับ แต่เราอาจจะต้องลองไอเดียนะครับ แล้วก็ลองปรับเพลงนะครับ ให้เข้ากับการนำเสนอของเรานะครับ ทั้งนี้ครับต้องบอกก่อนว่า ตอนเพลงนะครับเราสามารถอัปโหลดได้ครับ โดยที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ทาง YouTube ครับจะแบ่งรายได้ค่าลิขสิทธิ์นะครับ ไปให้กับทางครีเอเตอร์นั้นที่เป็นเจ้าของเพลงนั่นเองครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองครับ ดังนั้นครับตัว Shorts ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับ เรื่องตัวติดลิขสิทธิ์นั่นเอง แต่ถ้าคุณทำวิธีนี้กับคลิปแนวนอนนะครับ อันนี้ติดแน่นอนครับ ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้ครับ เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ